สวัสดีครับ วันนี้นะครับ B.B. Battery นะครับจะมาสาธิตนะครับ วิธีการติดตั้งใบปัดน้ำฝนนะครับ ยี่ห้อ Valeo First นะครับ รุ่น Hybrid นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ผสมผสานนะครับ ระหว่าง ใบปัดนะครับ ชนิดโครงเหล็กกับชนิดไร้โครงครับผม การออกแบบนะครับของรุ่น Hybrid นะครับ จะออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ ก็คือหลักการแอโรไดนามิกนะครับ เพื่อเพิ่มแรงกดนะครับของใบปัดน้ำฝนนะครับ กับกระจกทำให้การทำความสะอาดนะครับ หมดจดขึ้นครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ การติดตั้งนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ คุณผู้หญิงนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองครับ เรามาดูที่การติดตั้งกันดีกว่าครับผม ครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับผม ขั้นแรกครับผมให้คุณเปิดล็อกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปกับก้านใบปัดครับผม ดึงขึ้นครับ ให้ลงล็อกนะครับ ให้มันดังกึกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ปิดฝาล็อกครับผม เพียงเท่านี้ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับใบปัดน้ำฝนนะครับ Valeo First Hybrid รุ่นนี้นะครับ ทางร้านเรานะครับมีจำหน่ายทุกขนาดครับ ตั้งแต่ 14 นิ้วนะครับ ถึง 28 นิ้ว ใช้ได้กับรถทุกรุ่นและทุกยี่ห้อนะครับผม ทางร้านเรามีทุกขนาดครับผม ราคานะครับอยู่ที่คู่ละ 700 บาทเท่านั้นเองครับผม ครับสำหรับบริการส่งนะครับ ทางร้านเรานะครับ มีบริการส่งด่วนนะครับ ค่าบริการครับ 200 บาท ภายในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ พร้อมติดตั้งครับผมสำหรับนะครับลูกค้านะครับที่ใช้บริการพ่วงกับบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์นอกสถานที่นะครับ ทางร้านเรานะครับมีบริการส่งฟรี แล้วก็ติดตั้งฟรีครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีบริการส่งพัสดุครับผมโดยการโอนเงินค่าสินค้าก่อนนะครับ ส่วนค่าขนส่งนะครับ สามารถเก็บปลายทางได้ครับผม